ท่านต่อไปนะครับประสบความสำเร็จกับนักธุรกิจระดับ Director คุณ ศุภเมศฐ์ โกสิตมณีพัชร์และคุณ ศิรัสวริน ปารเมศหิรัญกุล จะได้รับในส่วนของใบประกาศเกียรติคุณและก็ช่อดอกไม้นะครับสำหรับนักธุรกิจระดับ Director เดี๋ยวมาฟังเคล็ดลับกันว่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในนักธุรกิจระดับ Director นะครับ จะมีเวลาประมาณเจ็ดนาทีด้วยกันนะครับ
ศิรัสวริน ปารเมศหิรัญกุลขอเป็นวิไลสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะผู้ที่ให้ได้มาอยู่ในบริษัทคอมมอนครอบครัวคอมมอนของเรา ขอขอบคุณโค้ชเก้งศุภเมศฐ์ โกสิตมณีพัชร์ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะผู้หญิงตัวเล็กแต่ทรงพลังค่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับโค้ชออนเขมิการัตนมาธรค่ะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ดีใจมากๆค่ะทุกท่านและเชื่อว่าหลายๆท่านในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ดีใจอีกเช่นกันค่ะ ทุกท่านคะ วันนี้ ชั่วโมงนี้ วินาทีนี้ไม่มีอะไรที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ นอกจากคอมมอนแล้วจริงไม่จริงคะ จริงไม่จริง ทุกท่านเชื่อหรือไม่คะว่าคอมมอนจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆคอมมอนจะทำให้เราเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายและเป็นคนรวยคนแรกของตระกูลได้ไม่ได้ เชื่อหรือไม่ เมื่อทุกท่านเชื่อ หนึ่งเลยต้องเชื่อมั่นในบริษัทเชื่อมั่นกับคุณโอมคุณกฤษศิวรงค์ประธานผู้ก่อตั้งขอเสียงปรบมือให้กับคุณโอมด้วยค่ะ เชื่อที่สอง ท่านต้องเชื่อมือ ท่านต้องเชื่อมือผู้ที่แนะนำท่านผู้ที่เปิดโอกาสให้กับท่านได้มารู้จักคอมมอนว่าท่าน upline ของท่านผู้ที่แนะนำท่านจะพาท่านไปประสบความสำเร็จและสามารถมายืนบนเวทีแห่งนี้ได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ upline ของทุกท่านด้วยค่ะ และเชื่อที่สามต้องเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อใจในตัวเองว่าวันนี้เราก็เป็นคนหนึ่งที่จะสามารถมีรายได้วันละหนึ่งแสนบาทเดือนละสามล้านบาทเป็นไปได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ เชื่อหรือยังคะ เชื่อให้สุดใจ เชื่อให้สุดกำลังที่เราจะเชื่อได้ ยามท้อบอกตัวเองว่าอย่าถอย ใจเกินร้อยให้เดินหน้าอย่าหยุดฝัน ทุกชีวิตเขาก็ดิ้นรนพอๆกัน รวยหรือจนไม่สำคัญทุกอย่างนั้นอยู่ที่ใจ รวยหรือจนไม่สำคัญทุกอย่างนั้นอยู่ที่ใจศิรัสวริน ปารเมศหิรัญกุลสวัสดีค่ะ
คนสำเร็จมองเห็นทางออกในทุกปัญหา ส่วนคนล้มเหลวมองเห็นปัญหาในทุกๆหนทาง สบายดี เมงกะลาบา จุมเรียกตัว สวัสดีครอบครัวคอมมอนทุกท่านครับ ผมศุภเมศฐ์ โกสิตมณีพัชร์ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้รู้จักคอมมอน ดรเขมิการัตนภาธรครับ และอีกท่านหนึ่งต้องขอขอบคุณท่านประธานผู้ก่อตั้งที่ให้เราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคือคุณกิตศรีวรม ครับ สิ่งแรกที่อยากจะบอกทุกท่านว่า ขอชื่นชมและก็ขอแสดงความยินดีให้กับตำแหน่ง Eagle หลายร้อยท่านที่มาในวันนี้ครับ ประตูด่านแรกทุกคนต้องเป็น Eagle ครับและวันนี้ไม่ใช่มี Eagle แค่คนเดียวครับหลายร้อยชีวิตดังนั้นใครที่เข้ามาในคอมมอนสิ่งแรกที่ต้องทำลงมือทำเลยคือ Eagle ขอเสียงปรบมือให้กับ Eagle และ Executive Eagle ในวันนี้ครับ อย่างที่สองครับ ทุกท่านครับ การที่เราจะสำเร็จ บนท้องฟ้าที่มีฝูงนกอินทรีบินไปพร้อมๆกันอย่างยิ่งใหญ่ อย่างเป็นกองทัพนั่นหมายความว่าเราต้องใช้ระบบ cmn หกสี่ห้า หลังจากวันนี้แล้วให้กลับไปปรึกษาวางแผนกับผู้เปิดโอกาสและ upline สูงสามระดับชั้นเพื่อตัวท่านเองจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองและก็ปรับตำแหน่งตัวเองให้สูงยิ่งขึ้นและสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกทุกท่านวันนี้เมื่อท่านมีฝันมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจแล้วจะต้องประกาศเป้าหมายครับสำหรับคนที่เป็น Eagle Executive Eagle ประกาศเลยครับว่าเดือนหน้าท่านจะเป็น supervisor หันไปบอกคนข้างๆเลยครับเดือนหน้าฉันจะเป็น supervisor ประกาศเลยครับ อ่ามีกล้องบันทึกวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่เป็น supervisor ประกาศเป้าหมายให้คนข้างๆรู้เลยครับว่าเดือนหน้าจะเป็น manager หันไปบอกเลยครับประกาศให้ชัดเจน และสำหรับทุกท่านที่อยู่ในหอนี้อยู่ในห้องนี้และได้ยินเสียงนี้ ประกาศไปพร้อมกันเลยครับว่าเดือนหน้าเราจะไปที่ director ความล้มเหลวไม่มีทางตามทันหากเจตจำนงที่จะประสบความสำเร็จแข็งแกร่งพอ เราทำได้ทุกท่านทำได้เช่นกันขอเป็นกำลังใจและพบกันที่ความสำเร็จพบกันที่ Ignite ครั้งต่อไปสวัสดีครับ
และนี่คือนักธุรกิจระดับ Director ครับคุณศุภเมศฐ์ โกสิตมณีพัชร์และคุณศิรัสวริน ปารเมศหิรัญกุล